ตอนนี้นะที่ระยองขายยูโร250
แล้วเราขายวันนี้เท่าไหร่
150กระดุมโลละ60ถ้าระยองขายยูโร130ที่จันโล120หนูขาย60เจ๊ดาทุเรียนซิ่งยืนหนึ่งในอยุธยากลับมาแล้วอยุธยาจะต้องได้กินทุเรียนที่ดีถูกและมีคุณภาพของจันทบุรีนะคะโลละทุเรียนโลละ60 บาทกระดุมและชะนีทุเรียนหมอนทองของจันทบุรีโลละ120 บาทแล้วก็ระยองหมอนทองโลละ150 บาทสวยมากเหลืองมากอะเหลืองเรียกแม่เลยอะเนื้อกันรสมากเจอที่ระยองขายกิโลกรัมละ250 บาทกิโลกรัมละ150 บาทหมอนทองของระยองทุเรียนของภาคตะวันออกมารวมอยู่ที่นี่หนึ่งเดียวในอยุธยาทั้งหมดเรารวมมาให้คนอยุธยาแล้วภูสีสวยกินแบบจุกๆแกมันดีมากเปลือกมันบางมากเริ่มต้นครั้งแรกที่อยุธยาราคาคือถูกมากๆหนูมั่นใจว่าหนูถูกที่สุดหาได้เลยว่าทุเรียนโลละ60 บาทไม่มีแน่เพราะที่อื่นขนาดจันเองยังโลละ99เลยอะ ทุเรียนนะคะอ่อนขาวเน่าเราเค็มให้เราจะกรีดเนื้อให้ลูกค้าได้ดูได้ชมตรงนี้เลยนะคะเนื้อถูกใจหรือไม่ถูกใจสามารถบอกพนักงานได้เลยอยากกินทุเรียนถูกมาได้เลยค่ะและที่สำคัญมีข้าวเหนียวไอศครีมฟรีเวอร์ด้วยค่ะไอศครีมเนี่ยเราขายทุเรียนนะคะขีดละ45 บาททุเรียนเราจะแกะเลือกได้เลยเนื้อเสร็จแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเนี่ยขีดละ10 บาทค่ะไอติมลูกละ10 บาทค่ะเอามากขนาดไหนก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลยก็คือจุกๆ มาขายที่อยุธยาที่เก่าเวลาเดิมหน้าพระตำหนักสิริยาลัยค่ะเส้นถนนหน้าโรงพยาบาลอยุธยาตั้งแต่9 โมงถึง5 โมงครึ่งไม่มีวันหยุดค่ะขายทุกวันเทศกาลก็ไม่หยุดอย่าลืมนะคะต้องมาค่ะ ปกติลง6 ล้อค่ะแล้วก็เราก็สต็อกของไว้ที่โกดังที่ลาดบัวหลวงแล้วก็คัดสุกมาตอนนี้มีทุเรียนกระดุมชะนีค่ะแล้วก็หมอนทองค่ะกระดุมนะคะโลละ60 บาทค่ะของระยองโลละ99ค่ะโลละ60จะเป็นของจันทร์ค่ะชะนีโลละ60และ99เหมือนกันค่ะต่างกันแค่จันทร์ระยองค่ะแล้วก็หมอนทองมีโลละ120 บาทค่ะแล้วก็ของระยองโลละ150 บาทเท่านั้นค่ะ ถูกที่สุดค่ะแล้วตอนนี้คือแบบถ้าหน้ามันตอนนี้คือที่อื่นก็แพงอยู่แต่เราราคาขนาดนี้ถ้าช่วงหน้ามันที่หลังสงกรานต์ไปก็จะถูกกว่านี้อีกค่ะลูกค้าค่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะกำลังจะเสร็จแล้วเดี๋ยวทุเรียนน่าจะเข้าซื้อได้เลยค่ะ รอแป๊บนึงนะคะมีบัตรคิวค่ะบัตรคิววางหน้าบ้านยังคะ คนที่มาซื้อนะคะสามารถจอดรถได้เลยนะคะจอดรถเสร็จเราจะมีบัตรคิวตั้งข้างหน้าเลยนะคะลูกค้าหยิบบัตรคิวด้านหน้านะคะแล้วก็เข้าเลือกทุเรียนได้เลยไม่ต้องรอเรียกบัตรคิวนะคะบัตรคิวเนี่ยเพื่อเอาจำไว้ไม่ให้สลับลูกกันนะคะตอนมาชั่งใครเลือกเสร็จแล้ว3 ลูก4 ลูกแล้วแต่ลูกค้าเลยเลือกเสร็จแล้วก็ชั่งค่ะรอชั่งชั่งเสร็จคิดเงินแล้วก็กรีดค่ะอันนี้น่าจะเป็นระยอง
หวานมัน
บอกเลยว่าระยองมัน
นี่คือหมอนจันทร์นะครับ เป็นไง เดี๋ยวนะ
โอเคไหมถูกใจไหม
สวย
เนื้อกรอบครับ หอม อร่อย 120
ก็ทุเรียนนะคะ อย่างที่เราแจ้งไปเลยนะคะ ว่าอ่อนขาวเน่าเราเคลมให้นะคะ เราจะกรีดเนื้อให้ลูกค้าได้ดูได้ชมตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้าซื้อไปนะคะ ก็สามารถไปทานได้เลย เนื้อถูกใจหรือไม่ถูกใจสามารถบอกพนักงานได้เลยนะคะ ที่อยุธยาเราจะขายเป็นสุกส่วนใหญ่เลย ซื้อไปก็จะเกิดปัญหาน้อยมากๆ เพราะส่วนมากคนที่นี่จะไม่ค่อยซื้อทุเรียนดิบ วันนี้นะคะมาประมาณ 8 ตันค่ะ ถึง 10 ตัน น่าจะมีของตลอดค่ะ เราเอามาเพื่อสต็อกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ on tour ด้วย on tour ทั่วประเทศเลยค่ะ เราจะเริ่ม on tour วันที่ 18 เมษายนค่ะ ติดตามได้ที่ Facebook ค่ะ เจดาจัดจ้านในย่านอยุธยาค่ะ ปักหมุดนะคะ อยากกินทุเรียนถูกมาได้เลยค่ะ และที่สำคัญมีข้าวเหนียวไอศครีมฟรีเวอร์ด้วยค่ะ ตั้งแต่ 9 โมงค่ะ ถึง 5 โมงครึ่ง ไม่มีวันหยุดค่ะ ขายทุกวันเทศกาลก็ไม่หยุดค่ะ สถานที่ตั้งอยู่นะคะ อยู่ที่หน้าพระตำหนักสิริยาลัยค่ะ เส้นถนนหน้าโรงพยาบาลอยุธยาค่ะ